เคสที่มีปัญหาครับส่วนใหญ่จะเป็นช็อกโกแลตแบบเข้มข้นก็คือดาร์กช็อกโกแลต
อืม
อ่าอันนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้องหมากินเข้าไปเนี่ยครับต้องรีบพาไปโรงพยาบาลเลยเพราะว่า
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ PopPopPET มากับรายการ Paws Academy รายการที่จะทำให้สนิทกับสัตว์เลี้ยงมากขึ้นนะครับ ผมเอ็มซีอันยองนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็เราอยู่กับผู้เชี่ยวชาญโรงพยาบาลสัตว์สัตวแพทย์คุณหมอมูนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับผมหมอหมูนะครับนายสัตวแพทย์วันธวัช ชวันวิภูรักษ์ก็เปิดโรงพยาบาลสัตว์ที่โรงพยาบาลสัตว์ เอ็น ดับเบิลยู Animal Hospital ครับอยู่นนทบุรีนะครับราชพฤกษ์
โอเคเลยนะครับ คุณหมูวันวาเลนไทน์ใช้เวลากับใครครับ
ก็ต้องเป็นคนสำคัญอยู่แล้ว
อ๋อ ก็เลยให้ช็อกโกแลตด้วยใช่ไหมครับ ก็เลยผมอยากรู้นะครับ เพราะว่าจริงๆ น้องมาน่ารักเกินไป เราบางครั้งเอากินช็อกโกแลตแต่น้องมามาเลยก็เอากินด้วยกันกินด้วยกัน ถ้าแบบนั้นงั้นอยากเชียร์นิดหน่อยได้ไหมได้ไหมแต่ผมได้ยินว่าน้องมากินช็อกโกแลตไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับในช็อกโกแลตนะครับจะมีสารตัวหนึ่งชื่อ ทีโอโบมีนนะครับซึ่งการดูดซึมอะครับระหว่างของคนกับน้องหมาเนี่ยจะไม่เหมือนกัน
พิษจากช็อกโกแลตเป็นยังไงบ้างครับ
ตัวสั่นหัวใจเต้นไวแล้วก็ทำให้เกิดภาวะช็อกได้ครับก็ถือว่าเป็นอันตรายกับน้องหมามากเลยครับ
แล้วถ้าผมตกลงผิดแต่น้องหมากินแล้วงั้นทำยังไงดีครับ
คือถ้าหนึ่งเลยปริมาณช็อกโกแลตเนี่ยครับไม่ได้เข้มข้นมากอันนี้ก็อาจจะไม่เป็นอะไรครับต้องคอยดูอาการประมาณสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมงแล้วดูว่าเขามีกระวนกระวายไหมวิ่งวนไปวนมาหรือว่ามีหอบเหนื่อยมากกว่าปกติหรือเปล่าถ้าสมมติมีอาการตามตามที่หมอบอกอะครับก็ควรพาไปรักษา
ต้องพาไปโรงพยาบาลสัตว์แล้วแล้ว
ใช่ครับถ้าไม่ได้เข้มข้นมากอะครับก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาส่วนใหญ่ที่หมอเจอเคสที่มีปัญหาครับส่วนใหญ่จะเป็นช็อกโกแลตแบบเข้มข้นก็คือดาร์กช็อกโกแลต อ่าอันนั้นเนี่ยถ้าเกิดน้องหมากินเข้าไปเนี่ยครับต้องรีบพาไปโรงพยาบาลเลยเพราะว่าหนึ่งเลยอ่าให้ยาดูดซึมสารพิษออกก่อนนะครับหรือว่าทำให้น้องอาเจียนก็จะช่วยได้ตรงนี้
แล้วมีขนมอะไรที่สามารถให้แทนช็อกโกแลตมีมีอะไรบ้างครับ
ถ้าให้หมอแนะนำก็จะเป็นเหมือนขนมเอาไว้สำหรับขัดฟันน้องหมาก็ได้ครับเป็นกระดูกที่เอาไว้ขัดฟันอ่าหรือว่าขนมอื่นๆทดแทนที่ไม่เกิดอันตรายกับร่างกายเขาแบบนี้ดีกว่าครับการที่เราจะให้น้องน้องสุนัขเนี่ยครับทานอะไรก็แล้วแต่ครับเราควรจะรู้ก่อนว่าอาหารชนิดนี้เป็นพิษกับเขาไหมเหมือนเราสามารถกินได้นะครับแต่ถ้าเขาทานเข้าไปเนี่ยจะเกิดอันตรายกับเขาได้
โอเคนะครับวันนี้ก็เรื่องสำคัญมากเลยนะครับ
ครับ
คุณหมอขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ทุกคนก็อยากเรียนรู้เรื่องสำคัญใน Paws Academy อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่ออยากพลาดวิดีโอของเราต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ